ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนผมนะคุณไปเจอคนอย่างเงี้ยที่ยิมอ่ะ คุณรู้สึกไง
คุณถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อยถือ
น่ารำคาญมากเว้ย
แล้วก็กดให้ด้วยกดให้ด้วยแต่ว่าหันหน้าจอมาทางนี้ค่ะเพราะว่ามองไม่เห็นตัวเอง
อันนี้อีกอย่างหนึ่งนี่คือมารยาทที่แย่มาก
ไม่ใช่คุณทางนี้ทางนี้
สำ หรับคนที่
ไม่สิคุณจะหันกลับไปหาตัวคุณทำไมต้องเห็นดิฉันสิคะ
นี่ไงอ่ะ
อ่ะแล้วคุณก็คอยกดให้ด้วยค่ะคุณคอยกดให้ด้วยสิคะ
อันนี้ได้ยัง
ขึ้นไปอีกค่ะ ขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ
ยัง
มือนิ้วโป้งขึ้นไปอีกค่ะนิ้วโป้งขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกค่ะโอเคค่ะกดค่ะกดค่ะ
ไม่หยุดอีกยัง ถ้าคนเป็นเพื่อนกันจริงๆนะ ผมว่ามีสิทธิ์เลิกเป็นเพื่อนกันเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้นะ
หรอ
เหมือนกับเขาอยากจะมาออกกำลังกายเขาอยากจะมาออกกำลังกายกับคุณเนี่ยแต่คุณแบบพาเขามาถ่ายรูปแล้วมาถ่ายให้คุณคนเดียวอ่ะ
เลิกเป็นเพื่อนเลยหรอ 1 นาทีก็ไม่ได้หรอ
คุณเยอะไป
1 นาทีก็เยอะไปหรอ
ไม่ตัวคุณมันเยอะไปไม่ใช่เวลานานไปหรอกเอาเป็นว่าใครที่เป็นเพื่อนของคุณเดียแล้วเขาชวนไปฟิตเนสเนี่ยอย่าไปกับเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไปนะคะตัวจริงไม่ทำแบบนี้ค่ะ
โอเคครับถ่ายจิมเซลฟี่ยังไงให้ไม่เสียมารยาท
นี่คือจริงๆเนี่ยเขาก็มีแบบกฎกติกามารยาทของเขาอยู่บ้างถ้าเรายังพอแบบสนใจ
ครับ ถูกต้อง
นะคะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเปิดไปใน Instagram โดยเฉพาะของคนที่เขาเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นนักโภชนาการหรือเทรนเนอร์หรือแบบคนที่แบบโอ้ยแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเน็ตไอดอลในด้านแบบอินฟลูเอนเซอร์การออกกำลังกาย
คือผมว่า ทุกคนที่เข้ายิมดีกว่า
มีรูป
มือใหม่มือเก่ามือสมัครเล่นถ่ายหมดทุกคน
ใช่ค่ะแล้วก็คือจะพบเลยว่ามีรูปจำนวนมหาศาลคือต่างประเทศนี่เขาถึงขั้นติดแฮชแท็กกันเลยนะว่าใครที่ไปถ่ายในยิมก็คือแบบเป็น
ว่า
gym selfie อย่างนี้เลย
จิมเซลฟี่
ใช่เป็นแฮชแท็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่อยากจะบอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะ 80-20 นะ
ค่ะทำไมคะ
คือถ่ายรูป80เล่นเล่นจริงๆ 20%
โอ้ก็นั่นน่ะสิ
แต่ว่าคืออยากให้แบบโฟกัสนะว่าเราไปยิมเพื่ออะไรเพื่อออกกำลังกายเพื่อ พัฒนาร่างกายตัวเองให้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่เอาเวลาทั้งหมดไปอยู่ที่การถ่ายรูปอย่างเดียว
ค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าโอเคถ่ายได้อันเนี้ยไม่ใช่ข้อห้ามแต่ว่าเราจะถ่ายยังไงให้มันยังอยู่ในกฎกติกาหรือว่าเป็นการไม่เสียมารยาทละกัน
ครับ ถูกต้อง เมื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่นที่เล่นด้วย
ถูกอ่ะมาดูข้อแรกเลยอย่างที่กันบอก
ครับ ก็คือเรานะฮะต้องออกกำลังกายให้มากกว่าการถ่ายรูป
ถูก
อย่างที่บอกบางคนไปถึงแบบ ยังไม่ทันออกกำลังกายเลยนะครับ
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนดีกว่าแก
<laughs> ถ่ายรูปก่อนดีกว่า
หน้ายังสวยอยู่อย่างเงี้ย
ถ่ายก่อนแล้วก็เลยไปประมาณ45นาทีแล้วยังไม่เริ่มเล่นเลย
อ้าวหมดเวลาแล้วอ่ะแกต้องไปทำงานต่อแล้ว
อันนี้ก็ผิดวัตถุประสงค์ไป
อ๋อมันจะไปเปล่าๆไงอย่างนั้นคุณก็ถ่ายอยู่ที่บ้านก็ได้ไหม
นะครับ ใช่เสียค่ารถไปอีกกว่าจะเดินทางไปรถติดอีก
ก็ ใช่
ร่างกายก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเลย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมว่าจุดประสงค์หรือว่าจุดมุ่งหมายของเราเนี่ยเราอยากจะไปเพื่อพัฒนาร่างกายให้เราดูหุ่นดีหรือว่ามีกล้ามเนื้อที่มันพัฒนาขึ้นด้วยการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ยไปถึงเนี่ยคุณพยายามใช้เวลาส่วนใหญ่ให้มันไปกับการออกกำลังกายมากกว่า
ครับผม
การถ่ายรูปเนี่ยอ่ะเอาเป็นแบบ เรื่องรอง
ถูกต้อง
มองหามุมที่เหมาะสมไปแล้วก็ถ่ายเสร็จปั๊บอะไรแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็เวลาที่เราเซลฟี่ถ่ายรูปเนี่ย
ค่ะ
ไม่ควรถ่ายระหว่างที่ออกกำลังกายอยู่
อืม
เราควรให้เราแบบว่าหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วแบบว่าให้เราแบบเออทำทุกอย่างโฟกัสที่การออกกำลังกายเสร็จสิ้นทุกอย่างปุ๊บ
ค่ะ
เราค่อยมาถ่ายรูปกันอันนี้ดีกว่าไม่ใช่แบบเล่นไป
ถูกต้อง
<coughs> เออเทรนเนอร์คะช่วยช่วยนิดนึงมันก็จะไม่ได้อยู่ที่การโฟกัส
เทรนเนอร์ก็จะแบบอ่ะ อันหนึ่งครับเอออ๋อโอเคถ่าย
ครับ
อ่ะสามอ๋อครับครับอย่างเงี้ย
นับมาเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้อีก
สงสารเขานะ
ใช่
เออ
ก็คือควรเล่นให้เสร็จก่อนทุกอย่างอ่ะ
ถูกต้อง
เราค่อยมาถ่ายทีเดียวตอนเลิกก็จะดีกว่านะครับ
แล้วอีกหนึ่งอย่างค่ะอันนี้ก็คือสำคัญมากๆนะคะ
อืม
ลองคิดภาพตัวเองว่าเวลาที่เราแบบยกน้ำหนักที่มันหนักมากๆอ่ะหน้าตาเราจะไม่ปกติเลย
เฮ้ย
เออ โอ้ย อ่ะถ้ามีคนแบบถ่ายรูปอยู่อย่างเงี้ยเซลฟี่แบบ
มันไม่ได้ไง
ถูกไหม
อันนี้คือเป็นการรบกวนคนที่เล่นอยู่
ไม่แล้วมันเสียมารยาทเพราะว่าบางทีเขาแบบไปเปิดเห็นจากในรูปคุณว่าเฮ้ยฉันอยู่ข้างหลังแล้วดูหน้าฉันดิ
เราก็คือ background ของเขาอะแล้วหน้าเราเหยเกอยู่อะ
อ๋อ ไม่ได
เขาจะรู้สึกยังไงนะครับควรแบบว่าดูว่าก่อนว่าข้างหลัง
้
background ของเราเนี่ยเฮ้ยเขาเล่นออกกำลังกายอยู่หรือเปล่า
หรือว่าต้องไม่มีใครไปเลย
เขาพร้อมไหม
อ่า
หรือถ้าไม่ได้จริงๆปุ๊บเนี่ยขออนุญาตเขาก็ได้ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะมุมนี้พอดีหนูต้องการแบบว่าส่งไปให้แฟนที่บ้านดูว่ากำลังออกกำลังกายจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ก็เขินอยู่นะ
ก็เขินอยู่ก็เขินอยู่
<laughs> ก็เดินหนีไปตรงที่ไม่มีคนละกันจบนะคะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็ดูให้เรียบร้อยละกันว่าตรงนั้นมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับผมอีกอันหนึงสำคัญมากคือห้อง locker room ครับอันเนี้ย ไม่ควรถ่ายเป็นอย่างยิ่งคือถ้าไม่มีใครอ่ะอันเนี้ยถ่ายได้
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ห้อง locker room นะครับจะเป็นห้องที่ทุกคนเนี่ยก็จะมาแบบเปลี่ยนชุดเสื้อผ้ากัน
ค่ะ
หรือว่ามาถึงใหม่ๆก็จะแบบมาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเป็นห้องส่วนตัว
อืม
บางทีเราเผลอถ่ายรูปไปแล้วคนที่อยู่ข้างๆเราเขากำลังแบบ
เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือโป๊อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ ก็ อันนี้คือไม่ดีเลยอันนี้คือแบบ
ไม่ได้ไม่ได้เลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเคารพสถานที่ด้วยแล้วก็เคารพคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องในการช่วยเหลือคุณในการถ่ายรูปแล้ว
ครับ
ลองเตรียมเครื่องแต่งกายสำรองมาหน่อย
อ่า
เพราะว่าเราคงไม่อยากจะมีแบบชุดที่มันเปียกเหงื่อ
ครับ
ผมแป้แป้เหงื่ออย่างเงี้ยคุณเคยเห็นไหม
อ่า
ผมแป้เหงื่อมันจะแบบ
ผมนี่ต้องมีนะไดผมเพราะว่าเวลาผมเล่นอ่ะผมจะหัวอยากโศกไง ผมจะมีที่หนีบมาด้วย
อ๋อ
<laughs> สมมติว่าถ้าเราจะถ่ายปุ๊บ
คุณพกที่หนีบไปยิมที่หนีบไปยิมเหรอ
ผมก็เดิน คือส่วนคือที่ยิมผมเขาจะมีไดให้อยู่แล้วเวลาคนสระผมก็จะมีไดผมจะมีหวีเขาเรียกว่าหวีไดผมหวีไป
จริงปะ ค่ะ อ๋อคุณพกหวีไป แล้วชุดก็คือเป็นออกกำลังกายแต่ผมเป๊ะมากอย่างเงี้ยเหรอ
ออกกำลังกายไงแต่ผมเป๊ะ ไม่คือเราอาบน้ำเสร็จแล้วก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยมาแบบ
อ๋อ อ๋อแหวกซิกแพคให้ดูแล้วเป็นชุดที่แบบใส่ออกกำลังกายจริงหรือว่าเอามาเปลี่ยน
ถ่ายทีหลัง เอามาเปลี่ยนครับ
อุ้ยเนี่ยโอ้โหเป็นตัวอย่างของคนที่แบบ
เห็นไหมฮะ
เขาเรียกว่าทุ่มเทมากจริง
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อเยอะมาก
ค่ะ
คือถ้าเราเอาทั้งเหงื่อทั้งตัวของเราเนี่ยไปถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยคนจะรู้สึกว่าอี
อ่าเดี๋ยวจะดูแบบ
ไอ้นี่แบบเหงื่อเยอะว่ะ
เหนอะหนะจังเลย
ก็เลยต้องแบบให้ตัวเองดูสะอาดก่อน เตรียมเสื้อผ้าไปด้วยนะครับ
ได้